พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรม1พงศ์กษัตริย์ บทที่ 17 เอลียาพยากรณ์ว่าจะเกิดความแห้งแล้ง เอลียาชาวทิบบีอาศัยอยู่ในกิเลอาด ได้ทูลอาหับว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ซึ่งข้าพระบาทปรนนิบัติ ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด จะไม่มีน้ำค้างหรือฝนในปีเหล่านี้ฉันนั้น นอกจากตามคำของข้าพระบาท แล้วพระวจนะของพระยาเวห์มายังท่านว่า จงออกจากที่นี่ไปทางตะวันออก และซ่อนตัวข้างลำธารเคริส ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน เจ้าจะดื่มน้ำจากลำธาร และเราได้สั่งฝูงกาให้เลี้ยงเจ้าที่นั่น ท่านจึงไปและทำตามพระวจนะของพระยาเวห์ ท่านไปอาศัยอยู่ข้างลำธารเคริส ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน ฝูงกาก็นำขนมปังและเนื้อมาให้ท่านในเวลาเช้า และนำขนมปังและเนื้อมาในเวลาเย็น และท่านก็ดื่มน้ำจากลำธาร และต่อมาอีกหลายวัน ลำธารก็แห้ง เพราะไม่มีฝนในแผ่นดิน หญิงม่ายชาวซาเลฟาส แล้วพระวจนะของพระยาเวห์มายังเอลียาว่า จงลุกขึ้นไปยังเมืองซาเลฟาส ซึ่งขึ้นกับเมืองไซดอน และอาศัยอยู่ที่นั่น นี่แน่ เราได้สั่งหญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นให้เลี้ยงเจ้า ท่านจึงลุกขึ้นไปยังเมืองซาเลฟาส และเมื่อมาถึงประตูเมือง นี่แน่หญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นกำลังเก็บฟืน ท่านจึงเรียกนางว่า ขอเอาน้ำใส่ภาชนะมาให้ฉันสักหน่อย เพื่อฉันจะได้ดื่ม ขณะเมื่อนางจะไปเอาน้ำมา ท่านก็เรียกนางแล้วบอกว่า ขอนำขนมปังใส่มือมาให้ฉันสักหน่อยหนึ่ง และนางตอบว่า พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ดิฉันไม่มีขนมปังเลย แต่มีแป้งสักกำมือหนึ่งในหม้อ และน้ำมันเล็กน้อยในไห ดูสิ ดิฉันกำลังเก็บฟืน2-3 อัน เพื่อจะเข้าไปทำขนมสำหรับตัวเองและลูกชาย เพื่อเราจะได้กินแล้วก็ตาย แต่เอลียาบอกนางว่า อย่ากลัวเลย จงไปทำตามที่เธอพูด แต่จงทำขนมก้อนเล็กให้ฉันก่อน แล้วเอามาให้ฉัน ภายหลังจึงทำสำหรับตัวเธอและลูกของเธอ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า แป้งในหม้อนั้นจะไม่ขาด และน้ำมันในไหนั้นจะไม่หมด จนกว่าจะถึงวันที่พระยาเวห์ทรงส่งฝนลงมายังพื้นดิน นางก็ไปทำตามคำของเอลียา แล้วนางและครอบครัวกับเอลียาก็รับประทานอยู่หลายวัน แป้งในหม้อก็ไม่ขาด และน้ำมันในไหก็ไม่หมด ตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งตรัสทางเอลียา